ขนาด
โดย
แล้ว ว่าว่าแบบดิ่งนะ แบบตกจากที่สูงนะตกจากเอว
ดิ่งเล่นบ่
โดยดิ่งลงเลยหูลับเลย
ดับ
ปิ้งเลย
ปิงเลย
แต่ว่าเป็นแบบฟันไปอีก <laughs> คือไปอยู่อยู่แบบวันหนึ่งนะแต่พอหูซึกตัวว่าบ่ได้ฟันมันก็ตื่น
มันออกมาเอง
โดย
ดีดออกมาเอง
โดย
แล้วมันดับเป็นสภาวะโลดโผนเนี่ย ดับ มิ่งก่อนมันจะเกิดเนี่ยอิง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 ดับปุ๊บเลยบ่
มันสิแน่นเลยครับ แน่นเลยเลยอีปุ๊บเลย นิ่งเลย
สภาวะดับ
รับลงไป คันแบบตกจากบนสูงอะนะ ถ้าเฮาตกใจแล้วมันสิออกมาขึ้นเลย
ดิ่งเลย นั่นคือ กิเลสมันยังย่านตายอยู่ ลงให้มันสูงสุด อย่าไปย่านมันให้มีสติว่ะเอาหมอกลาย ถ้าคนมีสติอ่ะตอนมันดิ่งอ่ะ บอกเลยว่า อ่ะขอมอบถวายแด่ พระพุทธเจ้าพุทธะกันแล้วกัน พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้มันดิ่งลงสุด
โดย
คนหน่อยเคยดิ่งหลายครั้งพอ
โดย
เคยเหาะ ข้ามแม่น้ำสมุทรพอแม่น้ำทะเลพอ แต่ว่าดิ่งนี่ดิ่งนี่ดิ่งจน ลึกสุดๆแต่ว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์มีองค์หนึ่งบอกให้เขาหน่อยว่าลง คุ้มที่สิบหก จากเลิกจากบ่เลิก <laughs> แต่ว่าตัวนี้หันเขามีของเก่า เขามีของเก่าแต่เขาเพิ่มความเพียร นี่แหละเขามาแล้ว อย่างน้อยๆเขากับ ปิดประตูบายอ่ะ แต่เขาเกิดสภาวะตัวนี้นะ แต่ว่าเขาต้องล่างไปเรื่อยๆนะเขาอย่าอย่าประมาทเด้อ
โดย โดย
เออเขาดีแล้ว
แต่ว่าเป็นช่วงนอนเนี่ยช่วง
อืม
ขานอนนี่มักเป็นนะ
คนที่เขาทานอนได้นั่น โอ้ยสะสมบุญเก่ามาหลาย
โดย
อืมสะสมบุญเก่ามาหลายหนึ่งมาทานอนนี่ เขาดึงลมนี่ บ่เกินสิบห้านาทีดอก มันอิงอิงอิงดับปุ๊บเลย
ปึ๊บเลยเสียงข้างนอกนี่หายเลย
หายเลยดับเลยบ่ได้ยินยังเลย
เลย บ่ได้ยิน แล้วก็ อิงลงเลย
เข้าฌานเนี่ย ดับทุกอย่างดับกระทั่งปัญญาดับทุกอย่างเลย ตอนนั้นจะจะเหลือแต่ ร่างกายวิญญาณบ่อยู่แล้ว ดับเลยบัดนั้นปุ๊บมันจะสว่างออกมาเอง จ้ามันก็ตื่นออกมาเองของมัน ถ้าเขา ถ้าเขามีความคิดน้อยเดียวนะคิดว่าเขาสิญาตินี่นะมันออกเลยได้
ย่านด้วยย่าน
เออ
แต่ย่านหัวใจมันเต้นบุบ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 เขาบ่เคยนะกันหน่อย
<laughs> นั่นแล้วอย่าเออเออเออ
เขาบ่เคยพอมัน แบบแบบตกคือเขาตกอีดีเลยนะกันเนาะ
เออตกต้นไม้
เดี๋ยวคือตกใหม่ตกหยัง
อืม
หัวใจมันสิเต้นเลยบุบบุบมันก็ย่านมันก็ออกมาก็บ่เป็นหยัง
วิญญาณออกกระโตเนาะ
มันก็ออกมาก็ เป็นซังเนี่ย
บ่แม่นวิญญาณโลดโผนโลดโผน มันดิ่งความไวเนี่ยจรวดยัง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 สู้บ่ได้
โดยดี
ร้อยเท่าสู้บ่ได้เลย
ไว้
อาวุธนิวเคลียร์นี่ยังนับยังยังยังเหลียวเห็น
เออ
นาทีเดียวถ้ามันดิ่งอ่ะนะออกนอกโลก หรือว่าลงสุดๆๆอ่ะ
ลง
โอ้ยแต่ว่าสาธุโมทนานำพระอาจารย์มี